สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้น้องสิพามากินขนมเส้นนะจ๊ะพี่น้องจ้าขนมเส้นผักเต็มถาดเลยจ้ะพี่น้องจ้าเห็นบ่มีทั้งแตงกวาถั่วงอกดิบถั่วงอกลวกนะจ๊ะแล้วก็มี ถั่วงอกนะจ๊ะแล้วก็มีน้ำยากะทินะจ๊ะเนาะน้ำยากะทิยั่วๆ น้ำยากะทิยั่วๆจ้า นี่เห็นบ่พี่น้องจ้า เฮ็ดเองนะจ๊ะพี่น้องจ้า ทำเองอร่อยเองแซ่บเองจ้า นี่น้องเกียรตินั่งอยู่เทิงฟ้าพุ่น <laughs> น้องเกียรตินั่งอยู่เทิงฟ้าพุ่น มื้อนี้บ่นั่งกับแม่แล้ว นั่งผู้เดียวขอกินถั่วงอกสุกเด้อจ้ะ กินถั่วงอกดิบกลางคืนแล้วท้องมันอืด โอ้โห สีมันก็สิจั่งใดล่ะ มันโดนแสงนะ สีมันสะท้อน
เรื่องแสง
หมาหลายโพดพี่น้องจ๋าถ่ายคลิปบ่ค่อยได้เป็นสุขดอกจ้ะ <laughs> สิมีเสียงหมาเสียงหยังแหน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะจ๊ะเนาะ อืม
ปิดแล้ว แม่
ครับ
แม่
เอาไปกินเนาะยาว
แม่จ๋า
ครับลูก
ปิดแล้ว
ครับ อือหือ
คุณปิด หาปิดแล้ว
ครับ
ปิด ดัดหน้าหัวนม
แล้วกดลงมากับพี่กดนมให้น้อง นี่หนูหนูหนูเอาไหนหนู หนูเอาไหนค่ะเออย่าหนู ของย่าไปไหน นั่นหนูจะเอาไหน
อืมพอดี
หนูเอาไก่หรือหนูจะเอาไส้กรอกหนูเอาไส้กรอก
น้องเอาขนม
เดี๋ยว
ขอฟิวหยิบน้ำปลามาให้หน่อย
จะมาเอาเนี่ยจ้า
นี่
ใส่ให้น้ำแน่
บตักให้ยากเลยเด้อ
ใส่ให้น้ำแน่
ใส่ให้น้ำ เอาไหม
อีกแน่
พอ
อีกแน่ โอ้เดี๋ยวจะกระเด็นใส่ตาสัน
แม่หนู หืมไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหนหนูจะนั่งตรงไหน ไหนอ่ะขวดนม หนูดูมีหลายอย่างเลย เอาอันไหนเอา หนูจะ
น้องเกดกินคนเดียวเหรอลูก
นม นอนได้ไหม
อยากนอนตรงนี้อ่ะนอน
หืม
จะนั่ง
ผักให้หน่อย
จับเอาเองเลยราดให้แม่อีกอีกอีกกวนนึงอีกละ
ตรงไหนอ่ะให้ให้นั่งไหน
จ้า
นั่ง
พอยังโอ้โห
พอแล้วค่ะ
อืม
น้องเจี๊ยบไม่กินกับแม่เหรอ
ตรง
วันนี้แม่
นี้
นี่มาดูลูกชิ้นหน่อย
กินเป็นกะละมังเลย
ไอ้อันกลมๆก็มีนี่อันกลมๆก็มี หนูจะเอาอันไหน
เดินนั่น
ไอ้กาฟิวเอาไหม
เดิน
กินแล้ว ไม่รู้มันจะเอาอันไหนไม่เลือกเอาปูอัดกับลูกชิ้นเอา
อย่ามากวนแม่
นี่ค่ะ
อืม
มาเลือกเอาเลย
เฮ้ย
ปูอัดกับลูกชิ้น
อา อาเจ็บหนู โอ้ย เดินนอนไป
อยากนอนไหนนอนไหนหนูจะนอนไหน
นั่ง
อยากนั่งตรงไหน
น้องเจี๊ยบไม่นั่งกับแม่เหรอ
นี้
ตรงแม่เหรออ่ะงั้น
นั่งไม่ถนัด
ไปนั่งกับกาฟิวนะ
อ่าครับ
มันบอกมันอยากนั่ง
มานั่งแม่
เก่งใจนะ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากจะโดนช้อนแกง <laughs> เร็ว แนะนำครับ อุ้ยน้องอาตัวเตี้ยจัง มันสิดีดตาเด้ลูก เห็นไหมน่ะ มันจะดีดตาครับ
อะไร
อร่อย <laughs>
อืมเหมือนเหมือน
อร่อย ไม่ไม่กินเหรอ
อืม
ว่าไงล่ะ
อืม
อร่อยไหม
ไม้
ไม่หรอกครับ น้องอากินนะครับ
ฮะ
ใครเนี่ย
หนู
โอเค
หนู
<laughs>
ปิดประตูไวมาก
อืม น้ำยากะทิอร่อยมาก
จ๋าที่นมนี้หนูหน่อยที่นม
อืม
ที่นม
เดี๋ยวค่อยเทครับน้องอากิน
นะ
น้องอากินนี่ก่อนนะครับ
ที่นมให้หนูหน่อย ที่นม
ครับ
มานี่มาเดี๋ยวเทให้มา
ไปให้ก็คือใช้นมนะครับไป หาก็คือนะครับ
น้องหนูหน่อยให้ใจน้องหนูหน่อย นี้
น้องหิวนม
เฮ้ยทัวร์ลวน ทัวร์ แคะกันละ
ปวดของหนูนะ ลูกอ่ะ นี่
ของกาฟิล
อืม
ของกาฟิลของหนูกินนี่ก่อน
อืม
เอาไปให้หมากินเอาไปกิน
เล่นเล่นทำไมอ่ะ
อ่าอย่างน้อง
มันดมเฉยๆ
มันดม
หมา
อร่อยตัว
ดมมันดม มันดมมันดม
อ้าวทำไมหนูไม่ตีครับ
ฮะ
ถ้ามันไม่กินเนี่ย
หืมดี
อืมยุงหลายพี่น้องจ้ะ ไม่ได้จุดยากันยุงเหรอกาฟิล เอ้า ยุงเยอะเนี่ย
ไม่ได้กินเหรอ
มึงพี่น้องจ้ะยุง
ที่ดมทีเอง
จะไปหาหมามัน
ไล่ลาย
เผ็ดไหม
เอาละจ้ะพี่น้องจ้ะคลิปนี้นกก็ฝากไว้แค่นี้กันนะจ๊ะน้องเกด
บ๊ายบายแท
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก๊กับแม่ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ย
บ๊ายบายครับมาอา